เมื่อสักครู่นี้ เป็นทางออก นะฮะ ในงาน รับปริญญา นะฮะ มีป้ายทางออก มันบ่งบอกเป็นใน ว่ามหาวิทยาลัยก็อยากให้ออก จะได้คนใหม่เข้ามาเป็นธุรกิจ นะฮะ ส่วนทางออก ที่บัณฑิตจบมา ก็ไม่สามารถจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ ผลิตมากี่รุ่น ก็แล้วแต่ หรือ ไปที่แผนกหรือสาขาโดยตรง รัฐศาสตร์จบมากี่รุ่นก็ไม่สามารถพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ เสียเวลาเรียนสี่ปี ถ้าหากผมถ้าหากนะผมจะ โยนเผือก เผือกร้อน นะไปที่ คณะ รัฐศาสตร์นะฮะ ให้นักศึกษาที่เรียนอยู่เนี่ย มา มา challenge คณะรัฐศาสตร์ของทุกๆมหาวิทยาลัย กับประชาชน ที่ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยสี่ปี แต่จะอบรมเพียงเพียงสี่วัน จากศิลปินดารานักกีฬา นักร้อง วงดนตรี อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ นะฮะ คนเหล่านี้อบรมอ่ะ สี่วัน ได้ใบอบรมเหมือนกันออกเป็นเป็นใบให้เลย นะฮะ แล้วก็สอบผ่าน สี่วันอ่ะสอบผ่าน ได้ใบเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ อาจจะมีบัตรประชาชนใหม่บัตรประชาชนไทยมหาอำนาจ นะครับ เพื่อไปทำหน้าที่ นะฮะเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต สี่วันกับสี่ปี ใครจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจ ใหม่ได้ที่นี่มา challenge นะ ก็ขอให้ นักศึกษารับท้ารับท้า challenge นะฮะ นะฮะ หรือมหาลัยรับท้าเลยก็ได้นะ มหาลัยใดไหวตัวทัน ก็ เปิด สถานที่ให้เลยก็ได้ แต่ศิลปินทั้งหลายก็คงไม่ต้องการแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็จัดคอนเสิร์ตเขาจัดแสดงงานเขาจัดที่ไหนก็ได้ จัดไปแคมปิ้งก็ได้นะ อย่างเงี้ยนะฮะมันคงจะได้บรรยากาศ กว่า มหาลัยจัด นะ มันอยู่ในห้องเรียนอะแต่นี่ เปิด โอเพนเลยคุยกัน นะ อธิบายกัน มีการแสดงประกอบ นั่นคือภาพที่ผมนำมาเสนอ เปรียบเทียบให้เห็นว่าบ้านเมืองเรา ก็ยังมีประเพณีการรับปริญญาอยู่ นะ ในขณะเดียวกันก็มีข่าวเผา นะชุดครุยนะฮะ มันก็มีอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ได้เผานะฮะ มันเป็นการ challenge ทางวิชาการ นะกับ การแก้ปัญหาประเทศชาติ เพียงแค่เรียนสี่ปีแต่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้เลย กับเรียนสี่วันอ่ะกับอบรมสี่วันแก้ปัญหาประเทศได้ นะเป็นหลักสูตรที่แตกต่างกัน นะ แก้ปัญหาประเทศได้นี่โอ้โหทุ่มเงินไปเท่าไหร่ แล้วไปสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจด้วยแพลตสี่แพลตฟอร์ม ซึ่งโลกยุคใหม่นั้นแพลตฟอร์มเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ทราบมหาวิทยาลัยได้สอนได้บอกไหม แพลตฟอร์มเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องเร่งด่วนรีบไปเอารีบไปใช้ ประชาชนอบรมแล้ว ก็ต้องรีบไปคว้า ในใบแสดงเจตจำนงสั่งไว้ละเรียบร้อยแล้ว นะ หลักสูตรเดี๋ยวนี้เร็วกว่านะ หลักสูตรก้าวหน้าแล้วก็ แบบลุกเลยเชิงลุก แล้ว beyond ล้ำหน้าไปเลยนะ ขอเชิญประชาชนทั้งหลาย นะเข้าอบรม อบรมแล้วได้ เป็น รัฐบาลตลอดกาลแล้วเวลาโหวต ได้เข้าโหวต ได้เข้าโหวตด้วยนะฮะ ครั้งละหนึ่งพัน ท่านโหวตทุกวันไอ้โหวตทุกกรณีทุกประเด็น อาทิตย์หนึ่งก็คงมีสักครั้ง นะฮะมีประเด็นที่โหวตอยู่ตลอดเลยทุกอาทิตย์เลย นะแก้ปัญหาประเทศเพราะเราต้องรื้อกฎหมายเก่าทิ้งหมดแล้วก็ สร้างกฎหมายใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับร่วมกันโหวตกฎหมายใหม่ นะครับ ก็จะได้พันหนึ่ง นะมีกฎหมายให้เยอะให้ท่านก็ร่วมได้เลย นะครับในช่วงสมัยแรก ก็ เป็นช่วงโปรโมชั่นก็ควรร่วมนะสร้างชาติกัน จะได้ พาประเทศออกจากวงจรอุบาทกันสักทีแล้วเกิดเป็นชาติมหาอำนาจกันเร็วไว เอาละนั่นคือ การสะท้อน ในเรื่องของงานรับปริญญาบังเอิญมีป้ายทางออกก็เลยนำมาผูกเรื่อง เพื่อสะท้อน นะ ว่าประเทศไทย กำลังทำอะไร มีสาระไหม อันไหนเป็นสาระกว่า ช่วยบอกกันหน่อยนะช่วยบอกกันต่อไป นะผมเข้าใจนะที่ผม หมายถึงอะไรเอาละคลิปนี้ วันนี้ ก็ ต้องย้ำเตือนอีกไปยังประชาชนนะ การทำมาหากินที่ท่านบ่นท่านคิดว่า ทุกวันต้องไปทำมาหากินเนี่ย ท่านขมักเขม้นขมีขมันตั้งอกตั้งใจทุ่มเทเหลือเกินในการไปทำมาหากินที่ทำมาอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันก็แค่ได้เงินเดือนชนเดือนนั่นเองกินไปเดือนชนเดือน ท่านจะต้องรู้จักการลงทุน ต้องรู้จักการลงทุนนะฮะไอ้นั่นท่านไป ลงแรงอะ ลงแรงแต่ละวันได้กินเดือนชนเดือนแค่นั้นเอง นะฮะ ไม่เกิดประโยชน์ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อยู่ไปวันๆไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่การตอบแทนคุณแผ่นดิน ไม่ควรที่ให้ไม่ควรจะทำแบบนี้อย่างเดียว ควรรู้จักอีกเส้นทางนึงคือการลงทุน ลงทุน ทางด้านการปกครองตนเอง แล้วจะทำให้ท่านได้ทุนสำรองบุคคล สิบสอง ล้านบาท การลงทุนไม่ได้เหนื่อยยากเลย ใช้เงินก็ไม่มาก ทำก็ง่ายๆสบายๆ ไม่ควรพลาดในการลงทุนครั้งนี้ อย่างยิ่ง เอาละ ก็หวังว่าคงเข้าใจผมอธิบาย ประชาชนทั้งหลาย แต่ประชาชนฟังไงก็ไม่เข้าใจเพราะเป็นประชาชนนกแก้วนกทองฟังไงก็ไม่เข้าใจหรอกที่ผมพูดเนี่ย เพราะนั้นก็ต้องศิลปินดารา ไอดอลของท่านทั้งหลายนี่แหละแสดงตัวแสดงตนเชิญชวนเลย เข้าแคมปิ้งอบรมสี่วันให้สนุกสนานเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมด้วยทุกท่าน อ่า นั่นแหละประชาชนจึงจะชอบ <laughs> นะชอบบุคคลเนี่ยประชาชนชอบบุคคลก็ต้องให้บุคคลไปเชิญชวนมาอบรม ส่วนผมมัน ใช้หลักการนะ นะ กับวิสัยทัศน์ข้างหน้าซึ่งไม่ถูกกับประชาชนประชาชนไม่ชอบ อันนี้เป็นหลักการเป็นวิสัยทัศน์ ข้างหน้าฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ <laughs> นะก็ต้องอาศัยศิลปินดาราทั้งหลายผู้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนั่นแหละครับท่านก็แสดงแสดงตนเลย รับช่วงรับงานตรงนี้ต่อแบ่งหน้าที่กัน พาประเทศออกจากวงจบาทและสร้างประเทศไทยใหม่กันแบ่งหน้าที่กันนะฮะท่านถนัดด้านนั้นก็ไปเลย อ่า เอาละคลิปนี้เพียงเท่านี้หวังว่า อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายคงตื่นตัวแล้วก็ ติดต่อมาที่อู่ต่อเรือเอ้ยขบวนกู้ชาติไปตักสอง กันด่วน สวัสดีครับ